สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะเป็น Toyota Vios นะครับลูกค้าทำการติดตั้งนะเป็น Daylight Audi Style นะครับเดี๋ยวมาดูแสงนะเปิดไฟครับ ตัวนี้จะเป็น Daylight Audi Style นะครับสตาร์ทรถมาจะวิ่งซ้ายขวานะเปิดฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้จะเป็นฉุกเฉินนะเป็น turn running นะเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะปิดฉุกเฉินนะครับ ไฟเลี้ยวครับ พร้อมอัปเกรดนะครับชุดโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED T-REX 80 วัตต์นะครับตัวนี้เป็น 3.2 นิ้วนะครับพร้อมกล่องแหวน 7D นะครับเดี๋ยวยายตาน้ำเงินนะครับ นี่นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ 3.2 นิ้วนะครับเป็น 80 วัตต์นะครับ โอเค นี่นะครับ ไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำนะครับ DI สีน้ำเงินจะดับนะไฟสูงครับโปรเจคเตอร์ทุกตัวนะครับจะมีสูงต่ำในตัวนะครับเปิดตัดหมอกครับ พร้อมใส่ LED ตัดหมอกเลยนะครับดูแสงหน้ารถนะครับ อันนี้เป็นแสงหน้าตัวรถช่วงเวลากลางวันนะครับสูงครับ ปล่อยครับดูแสงผ่านฟิล์มนะครับสูงครับปล่อยครับ นอกตัวรถในตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับโอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์นะครับสามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับโอเคครับขอบคุณครับ